เขาหลัก Run Half Marathon สองพันยี่สิบสอง นะคะ ส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ค่ะ ที่หาดแหลมปะการัง ตำบลคึกคัก อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงานะคะ นายเถลิงศักดิ์นุชประหารรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา เป็นประธานเปิดการแข่งขัน เขาหลัก Run Half Marathon สองพันยี่สิบสอง ส่งเสริมการท่องเที่ยวการออกกำลังกายเสริมสร้างสุขภาพและการกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่ พร้อมจัดหารายได้ส่วนหนึ่งให้กับโรงพยาบาลตะกั่วป่าด้วยค่ะ โดยมีนายอุทิศลิ่มสกุล ผู้อำนวยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานพังงา ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องและนักวิ่งทั้งชาวไทย และชาวต่างชาติเข้าร่วมกว่า หนึ่งพัน คนค่ะ
ค่ะด้านนายเลอศักดิ์ปนกลิ่นนะคะนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดพังงากล่าวว่าการแข่งขันการวิ่งนะคะ เขาหลัก Run Half Marathon สองพันยี่สิบสอง ค่ะทางสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดพังงาร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพังงาร่วมกับสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวพังงาและเทศบาลตำบลคึกคักค่ะจัดขึ้นในเส้นทางสุดปังแบบไม่ซ้ำใครบนถนนเลียบหาดปะการังนะคะยามเช้าภายใต้คอนเซปต์ Drive to the Nature ค่ะก็ให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสเส้นทางวิ่ง unseen ทางธรรมชาติของเขาหลัก แบ่งประเภทการแข่งขันเป็น สาม ระยะด้วยกันค่ะนั่นก็คือ Half Marathon ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนะคะแล้วก็มินิมาราธอน สิบ กิโลเมตรและ fun run ห้า กิโลเมตรค่ะและรางวัลพิเศษสำหรับนักวิ่งแฟนซีซึ่งก็การจัดกิจกรรมงานวิ่งครั้งนี้นะคะก็จะทำให้พื้นที่จังหวัดพังงาได้แสดงศักยภาพทางธรรมชาติที่สวยงามตามยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวของจังหวัด Drive to the Nature นั่นเองนะคะสนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงกีฬาไปในตัวค่ะ